กันตรงนี้นะคะบันเทิง
ติดไหม
ติดน้อง
ติดใครบ้าง
อันนี้อาจจะย้อนถาม
เราต้องขึ้นไปหน่อย
ย้อนถามวันนั้นนิดนึง
วันไหน
ที่เผชิญ
วันแชร์ค่ะเผชิญหน้ากันค่ะ
วันที่ได้เผชิญหน้าพี่บุ๋ม
น้องๆหลายคนยังไม่ได้ค่ะ
วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ เอาตามตรงก็คือไม่สบายใจหรอก
อืม
ที่เราต้องเจออะไรแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นคิวงานที่บุ๊กบุ๋มมาล่วงหน้าอยู่แล้ว 6 เดือนนะคะเพราะบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์
อืม อือฮึ
เริ่มแรกเนี่ยจากการที่แค่ไปนั่ง talk สินค้าเหมือนกับที่ทุกๆวันที่เราจะต้องไปนั่ง
อืม
talk สินค้านะคะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ ดังนั้นวันนั้นก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีใครแจ้งล่วงหน้าว่าจะต้องเจอใครค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีคิวที่จะต้องให้สัมภาษณ์เรื่องอื่นๆด้วย
อืม
แล้วก็ เราว่าเราจบแล้วอะเราจบแล้วอะนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เรารู้สึกว่าโอเคในเมื่อเราบังเอิญที่มีแฟนคลับส่งมาให้เห็นถึงโพสต์อีกฝั่งหนึ่งว่ามากกว่าว่าอย่าหนีนะ
อืออืม อืม
เราก็ช็อกสิประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วอะค่ะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงมี
อืม
เรื่องแบบนี้ที่ไม่แจ้งเรา
อืม
แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับเราแล้วก็ไม่แฟร์กับสินค้าเพราะว่าสินค้าซื้อเวลา
อืม
ออกรายการถูกไหมคะแต่ก็มาเจอดราม่าแบบนี้ก็กลัวว่าเอ๊ะจะขายได้หรือเปล่าหรือจะมีภาพสินค้าจะเป็นยังไง
อืม อืม
บุ๋มก็ให้สินค้าเคลียร์เองละกันเขาต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะเขาเป็นคนจ่ายตังค์
อืม
นะคะบุ๋มก็โอเคไม่เป็นไรก็ให้สินค้าคุยคุยไปคุยมาเขาสรุปว่าขอเน้นขายดีกว่าเพราะว่าอย่าลืมนะคะช่วงโควิดที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะขายได้ดี
อืม
นะคะแล้วเขาก็รอคิวมา6เดือนเต็มบุ๋มก็โอเค whatever ยังไงก็ได้แต่บุ๋มอะพร้อมชน
อืม
คือตามสไตล์เราแต่เพียงแต่ ทางสินค้าขอว่าไม่อยากมีดราม่าโอเคเราไปในนามพรีเซนเตอร์เนาะไม่ได้ไปเอง
อืม
แต่วันนั้นที่เขา
แต่วันนั้นพอเสร็จแล้วเขาก็โทรมา AE ก็โทรมาเคลียร์นะคะว่าเอ้ยไม่มีแล้วนะอะไรอย่างนี้แต่วันรุ่งขึ้นมดดำโทรมาหาบุ๋มแล้วบอกว่าขอได้ไหม ว่าจะต้องมีเขาอยู่ในรายการบุ๋มบอกว่าแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงคุยกับสินค้าหรือยัง
อืม
นะคะเขาบอกว่าก็จะเป็นสินค้าตัดกับมี window สลับว่าให้เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมา
อืม
ก็คือบุ๋ม talk สินค้าไปก่อนนะตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ว่าบุ๋ม talk สินค้าไปก่อนเสร็จแล้วก็เดินออกเลย เสร็จแล้วก็เดินออกเลย แล้วก็ให้เขาพูดไปบอก เหรอ
อืม
แล้วมันจะแฟร์กับเราเหรอแล้วเขาจะหาว่าเราหนีหรือเปล่ามันก็หลายคำถามเกิดขึ้นกับบุ๋มนะไม่ใช่ไม่เกิดนะ
อืม อืมอืม
แต่เพียงแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถามว่าถ้าเป็นบุ๋มสมัยก่อนนะ
อืม
บุ๋มเดินหนีแล้วแหละ
อืม
ไม่สนหรอก บุ๋มจะไม่แคร์ด้วย บุ๋มอะไรที่บุ๋มไม่ถูกใจบุ๋มว่าไม่ถูกต้องบุ๋มก็จะเดินหนีของบุ๋มเลยที่มาจะมาบังคับกันแต่
อืม
แต่วันนั้นไม่ใช่อ่ะเราหันไปมองตาเจ้าของสินค้าเราหันไปมองตาตัวแทนจำหน่ายแล้วเรารู้สึกว่าเราสงสารเขาอ่ะ เขาหวังตรงเนี้ยมานานมากแล้วแล้วเรามาเดินสะบัดบ๊อบด้วยอารมณ์ส่วนตัวมันก็คงไม่ใช่มืออาชีพเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็คงต้องเผชิญหน้าแหละ
อืม
แต่ก็ขอเผชิญหน้าแบบที่เราแฟร์ๆหน่อยก็คือเพราะเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเนาะ
อืม
เราก็ขอโอเคขอฟังหน่อยแล้วกันว่าเขาจะพูดอะไร
อืม
มันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบอย่างที่เห็นค่ะ
อืมแต่
อืม
แล้ววันนั้นได้คุยกันอะไรหลังจากนอกรอบนอกเวที
เออ
ไม่มีอะค่ะนอกรอบนอกเวทีมีแค่ตอนเดินเพราะว่าเขาก็พยายามเดินมาหาเราเห็นไหมอย่างเขาเดินพยายามแบบ
อืม
อย่างเงี้ยเราก็ ถามเลยดีกว่าว่าอะไรมันเคลียร์คนเรามันเคลียร์กันได้ก็ควรจะเคลียร์มันไม่ควรมานั่งทะเลาะกันอะไรแบบนี้เพราะว่าต่างคนต่างก็ทำงานเพื่อสังคมด้วยกันนะ
อืม
ก็ไม่น่าจะมานั่งทะเลาะอะไรแบบนี้เพราะว่าเราอยู่ของเราเฉยๆเนาะเราว่านะแล้วมันบุ๋มยังเชื่อว่าคนเราน่าจะคุยกันได้แต่ในเมื่อเขาก็ยังเป็นอย่างที่เห็นก็ตอบไม่ตรงคำถามก็โอเคไม่เป็นไร
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็โอเคก็อย่างที่เห็นค่ะว่ามันออกในรูปแบบนั้นนั่นคือ บุ๋มก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใน
อืม
อืม
การเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า
อืมแต่การ
ค่ะ
อืมแล้ว
เจรจากันในรายการดูเหมือนจะไม่ลงรอยกันเลยใช่ไหมครับ
สรุปจะฟ้องหรือไม่ฟ้องไงพี่บุ๋ม
ถ้าฟ้องคงฟ้องแหละค่ะ
อืม
ค่ะเพราะเขาก็บอกเขาก็จะฟ้องบุ๋มเหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือ
เขาบอก
ก็ตอนนี้
รอให้พี่บุ๋มฟ้องก่อนหรือยังไง
เออเขารอให้บุ๋มฟ้อง
แต่ทำไมต้องรออ่ะ
เออ
เออ
พี่บุ๋มจะฟ้องข้อหาอะไรบ้างคะ
โอ้ก็เห็นชัดอยู่เนาะเอารูปไปแล้วแถมยังพูดในรายการอีกว่าเป็นรูปที่สื่ออะไรนะเสี่ยงกับอะไรสังคมอะไรอย่างนั้นก็เราก็
อืม อืม
จ้ะ
แต่ตอนนี้คือในแผนของพี่บุ๋มนี่คือตั้งใจจะไปฟ้องเมื่อไหร่อะไรยังไง
บุ๋มให้ทนายจัดการอยู่แล้วค่ะ
อืม
คงไม่เข้าไปยุ่งเองเพราะว่าเราก็ทำงานของเราอยู่ทุกวัน
อืม
แล้วก็เรื่องแบบนี้นี่ผมว่าทางกฎหมายมันก็เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะ
อืมอย่างล่าสุดนี้ได้คุยกับทนายหรือยังครับพี่บุ๋ม
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
อืมอัปเดตยังไงบ้างครับผม
ก็ให้ทนายจัดการเรื่องของเอกสารค่ะเดี๋ยวเขาก็จะจัดการดูแลทุกอย่างคดีไม่ได้ยากอะไรค่ะ
อืม
อืมก็คือต่างคนต่างไม่ยอมความกันแน่นอน
อืม
ยอมความจะไปอยู่ในช่วงของการไกล่เกลี่ยว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ณตอนนี้คือส่งฟ้องตามหลักฐานค่ะ
อืม
ตอน
อืม
ใจจริงก็
ขึ้นศาลพี่บุ๋มต้องไปเองเลยไหม
ไม่ทราบค่ะ
อืม
แต่มีจ้างทนายแล้วก็ไม่ต้องมั้ง
อืมทางทนายเขานัดวันหรือยังครับพี่บุ๋ม
ยังขอทนายเขาจัดการของคือพี่เอาตามตรงนะ
อืม อืม
มันเกิดตั้งแต่มีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยพี่เหนื่อย
อืม
มากและเครียดมาก เพราะเราอยู่ของเราเฉยๆ
อืม
และเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราเนาะ
อืม
ดังนั้นขออยู่เงียบๆขออยู่นิ่งๆขอทำงานของพี่ต่อเพราะคิวงานพี่ยังไม่ได้หยุดเลยนะพี่ลงพื้นที่ตลอดเลยนะดังนั้นพี่ขอทำงานของพี่ต่อไป
อืม อืม
ไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้ววุ่นวายอะไรและเนี่ยมางานบุญก็ขอไปในงานบุญจริงๆดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างการลงสสหรือการเมืองอย่างนี้นะครับพี่บุ๋มอืม
เห็นว่ามีคนชวนเยอะ
มีคนชวนอยู่ครับ
ค่ะก็ให้ทาง เลขาเป็นคนรับหน้าแทนเพราะว่าพี่คงไม่
อืม
อยากจะไปอยู่ในจุดนั้นแหละ
อืมอืม
พอมายิ่งมาเจออะไรแบบนี้นะเราจะยิ่งรู้สึก น่ากลัวจัง
<chuckles>
ค่ะขอทำงานตรงนี้เหมือนเดิมดีกว่าแล้วก็
อืม
อะไรที่ ไม่ดีไม่ถูกต้องก็ให้มันเป็นไปตามกฎหมายจบ
อย่างเปอร์เซ็นต์ในการลงการเมืองของพี่บุ๋มจริงๆนี่
มีความคิดไหมก่อน
จริงๆ
เออ
หน้าเนี่ย
พี่ก็อยู่ของพี่มานานแล้วนะแต่เป็นส่วนของงานวิชาการคือไม่ได้แบบมาในส่วนอื่นนะแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำงานหรือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง
เออเออเออ เออเออเออ ครับ
เพราะตำแหน่งมันไม่ได้มีความจำเป็นแล้วก็ ประชาชนไม่ได้กินดีอยู่ดีขึ้น
อืม
แต่สิ่งที่เราทำต่างหากคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับประชาชนดังนั้น
อืม
ก็ขอทำงานเหมือนเดิมดีกว่าค่ะพี่อยู่ตรงนี้มาเป็น10
อืม
ปีแล้วนะ
อืม
อยู่ในงานตรงนี้แต่ไม่เห็นจะบอกใครถูกไหมทุกคนก็ไม่เคยบางคนไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าพี่ทำงานตำแหน่งอะไรมาแล้วบ้าง
อืม
ตัดริบบิ้นก็มาก็แล้วประชุมต่างประเทศก็แล้วแต่ก็ไม่เคยต้องมานั่งบอกใครเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นผลงานต่างหากคือสิ่งที่สำคัญจบ
แต่ละพรรคเขามีข้อเสนออะไรยังไงไหมพี่บุ๋มเอาไง
โอ้ยหลากหลายค่ะหลากหลายค่ะก็จะเป็นพี่ๆที่รู้จักกันบ้างบางท่านก็เป็นพรรคเก่าที่เราเคยรู้จักเคยร่วมงานแล้วก็
อืม
ออกมาตั้งพรรคของตัวเองก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่ดีกว่าเพราะว่า พี่ๆคนนั้นเราก็รู้จักคนนี้เราก็รู้จักก็เลยคิดว่าแล้วบุ๋มเองรู้สึกยังสนุกกับงานในวงการบันเทิงเพราะว่าถ้าไปตรงนั้นเราทำอย่างนี้ไม่ได้อีกเนาะค่ะเสียดาย
คือไม่มีความคิดว่าจะไปเป็นตรงนั้นเลยทำงานสส
เสียดายงานเสียดายตังค์ในวงการค่ะ
<laughs> เอ
<laughs> ค่ะ
อ
อืม
ก็ขอยังทำงานตรงนี้อยู่เพราะว่าเราเองก็ยังมีงานเยอะอยู่นะรายการก็เกือบ10รายการอยู่แล้วนะคะดังนั้นถ้าผมทิ้งตรงนี้ไป ใครจะทำต่อเหรอก็คงมีแหละแต่เพียงแต่ว่าผมก็ยังสนุกกับงานในวงการเหมือนเดิมอะงานเรายังเยอะอยู่ค่ะ
โอเคนะ
พี่บุ๋มคะถามถึง moment ไปเจอลูกบุญธรรมหน่อยค่ะ
อืม
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
โหดีใจมากเพราะว่า คือจริงๆดูแลเด็กคนนี้ตั้งแต่ก่อนได้นางสาวไทย ค่ะตั้งแต่ก่อนบุ๋มได้นางสาวไทยมา20
อืม
ปีเนาะแต่เด็กคนนี้ก็คือดูแลเขามาตั้งแต่ก่อนได้นางสาวไทยจนกระทั่งเป็นนางสาวไทยแล้วเป็นอะไรแล้ว จนกระทั่งเขาจากเด็กตอนอยู่ป.3 เองอะตอนนั้นอะเขาเด็กป.3 เดินไปกับโรงเรียนวันละ6 กิโล
อืม
ค่ะเรารู้สึกสงสารเขาก็เลยดูแลเขามาโดยตลอดแต่ก็มีบางช่วงเขาเองก็เติบโตขึ้นสู้ชีวิตด้วยตัวเองก็มีค่ะจนกระทั่งเขาก็เป็นคุณครูแล้วก็กลับไปสอนบนดอย
อืม
ค่ะอย่างที่เห็นก็รู้สึกปลื้มใจค่ะที่เราได้ เขาเรียกว่าอนาคตของชาติดีๆอีกคนนึงเพื่อไปกระจายความรู้ให้กับเด็กในท้องถิ่นต่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้ไปเอาไอติมไปให้เด็กบนดอย เวลาที่เห็นรอยยิ้มของเด็กเหล่านี้นะ มันจะทำให้เรารู้เลยว่าเวลาเขาเห็นไอติมสักก้อนหนึ่งนะเพราะปีหนึ่งเขาได้กินแค่หนเดียวเนี่ย เราจะรู้เลยว่าไอ้ปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ยมันเรื่องเล็กน้อยมากเลยถ้าเทียบกับความเป็นอยู่ของเด็กยากจนเหล่านั้น เขาไม่รู้ว่าจะกินอะไรไม่รู้ว่าอนาคตจะไปเรียนตรงไหนไม่รู้ว่าอนาคตเขาอยากจะเป็นอะไรขอแค่วันนี้เขาผ่านพ้นไปได้ก็พอแล้วเราก็เลยจะรู้สึกว่าไอ้ที่ฉันเจอมากระจอกมากๆกับปัญหาของเด็กเหล่านี้ดังนั้นขอเจอรอยยิ้มเด็กๆเหล่านี้ กลับมาเป็นพลังให้ตัวเองก่อนดีกว่าดังนั้นบุ๋มก็เลยหลังจากนี้ก็จะไปของบุ๋มอย่างนี้อยู่ตลอดค่ะ
อืม
อย่างเด็กที่อุปการะอยู่ตอนนี้ยังมีอีกกี่คนนะพี่
ถ้าจะเป็นเนี่ยแบบเปิดเผยหน้าเห็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือ5
อืม
แต่ถ้ารวมในกลุ่มของที่โดนข่มขืนโดนล่วงละเมิดอะไรมา เกือบ30
อันนี้อุปการะยังไงบ้างคะ
แล้วแต่รูปแบบ ถ้าเขามีญาติอยู่แล้วนะคะ มีญาติอยู่แล้วดูแลอยู่แล้ว ก็อาจจะดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตพูดคุยกัน ยังดูแลกันแบบจนถึงทุกวันนี้นะคะ แต่บางคนก็โอเคจัดเรื่องของทุนการศึกษาให้ บางคนต้องจับย้ายโรงเรียน เพราะไม่สามารถเรียนที่เดิมได้ คือดูแลกันหลากหลายแบบมาก หรือบางคนก็ต้องติดต่อทางจิตแพทย์อะไรเงี้ยในการดูแลเขา คือดูแลเราก็ยังดูแลและมีจุดยืนของเราเหมือนเดิมในการดูแลผู้เสียหาย ดูแลเด็กๆด้านนี้ค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยยังมีอีกเคสหนึ่งที่ผมกำลัง หนักใจคือเป็นทั้งพี่น้อง2คน
อืม
โดนพ่อล่วงละเมิดทั้งคู่
อืม
แล้วยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อเรียนยังไงต่ออยู่ที่ไหนต่อกำลังแบบต้องจัดการชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาดูแลคือเราไม่ใช่แค่อย่างที่เห็นภาพไปแจ้งความหรืออะไรไม่ใช่นะคะ ดูแลสุขภาพจิตดูแลความเป็นอยู่ดูแลหลายต่อหลายอย่าง
มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาช่วย support ตรงนี้เพิ่มขึ้นไหมคะด้วยความที่แบบ
มีค่ะมีค่ะมีค่ะก็จริงๆมีหน่วยงานรัฐทางภาครัฐดูแลอยู่แล้วบ้าง แต่เฉพาะในบางส่วนและบางพื้นที่ค่ะ บางส่วนก็ไม่อาจจะไม่ถึงค่ะ
ต้องดูแลเอง
ก็ต้องดูแลเองใช่ ก็ถามว่าทำงานตรงนี้ก็ เนาะเป็น10ปีไม่งั้นคงไม่ได้แบบ30คนขนาดนี้ แต่เพียงแต่ว่า เราก็อดไม่ได้อยู่ดีอะบุ๋มก็อดไม่ได้อยู่ดีที่จะไม่ดูเขาไม่ช่วยเขา มันเห็นข่าวแต่ละวันไหมอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเด็ก12ขวบโดนทั้งครอบครัว
อืมอืม
7 คนข่มขืนเราแบบ
เออใช่
อันนี้แบบ
อืม
อย่าให้เจอนะ
อืม
รู้ไหมอย่างเคสเนี่ยอย่างเด็ก2คนเนี่ยที่โดนพ่อล่วงละเมิดเนี่ย พ่อให้เหตุผลว่ายังไงรู้ไหมคะ พ่อบอกหน้าเหมือนเมียเก่า
อืม
ดีนะวันนั้น มันจับตัวได้บุ๋มไม่อยู่ตรงนั้นนะอยู่นะกระโดดข้ามโต๊ะแน่ๆจริงคือแบบไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลย แล้วบุ๋มเชื่อว่าบุ๋มขออย่างเงี้ยช่วยเป็นพลังของบุ๋มช่วยผู้หญิงคนอื่นๆต่อไปดีกว่าค่ะ
อืม
นะขอบคุณเนาะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
พี่บุ๋มอินเสิร์ตนิดนึงนะคะ